กางเกงเหมือนกันแต่ใส่แล้วออกมาไม่เหมือนกัน ชุดคล้ายๆกันแต่ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกัน Input Output ต่างกัน
อืม
อันนี้เห็นเลยว่าสู่ขวัญเขารู้ว่าเขาเป็นคนผอมยาว เขาใส่เสื้อเขาไม่มีหน้าท้องเขาเอาเสื้อใส่ในกางเกงได้เขาใส่กางเกงเลยตะเอ่อเอาตะตุ่มขึ้นมาใส่รองเท้าส้นสูงนะคะเบาๆสีเบาๆเพราะว่าข้างล่างต้องเบาละเขาเสื้อข้างบนฟ้าเข้ม ฟ้าเข้มนายกก็คงจะเห็น reference นี้อ่ะนายกเอามาบ้างเว้ยนายกเอามาบ้างเฮ้ยไปหาเสื้อสีฟ้ามาซิเอาได้คลิปชายคลิปชายก็เอาใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันสังเกตมาว่ามันเกิดการก๊อปปี้กันกางเกงด้วยทีนี้เอ๊ะเอ๊ะรองเท้าอ่อนๆฉันคงไม่มีฉันเอารองเท้าเข้มๆมาละกันมันเลยไปกันคนละทิศคนละทาง
เออ
การแต่งตัวก็ไม่มีทิศไม่มีทางนี่ขนาดก๊อปปี้มาง่ายๆเลยนะ
เออ
เออ คิดดูแล้วกัน